สวัสดีจ้า เอาภาพบรรยากาศเช้าวันหยุดเนาะจ้า มาฝากจ้า มื้อนี้มีออเดอร์ผักชี 700 บาทเนาะจ้า ตอนนี้ก็ถอนเสร็จแล้วจ้า เหลือจะเอาไปล้าง ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ 7 โมงเนาะจ้า พอดีว่าภาพมันเพิ่งถ่ายได้เนาะจ้า เช้ากว่านี้มันมืดอยู่เนาะ ก็เลยเพิ่งได้ถ่าย นี่เนาะจ้า บัดนี้สิขนใส่เข่งไปล้างอยู่สระเด้อจ้า เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศสวนผักรอบๆ ก่อนเนาะจ้า อันนี้เป็นสวนครัวข้างบ้านเราเด้อจ้า พี่น้องผู้ใดเพิ่นว่าที่หลายก็เลยปลูกได้ มันบ่แม่นเด้อจ้าพี่น้อง ที่น้อยๆ ข้างบ้านก็ปลูกได้ สร้างรายได้ได้เนาะจ้า อันนี้เป็นสวนครัวที่สร้างรายได้ได้จ้า บ้านอยู่หั้นจ้าพี่น้อง นะ บ้าน อันนี้ผักก็อยู่ข้างบ้านเลยจ้า นี่เป็นสวนครัวข้างบ้าน ก็มีปลูกผักสลัด ผักชีลาวเนาะจ้า ผักชีจีน แล้วก็ผักแป้นจ้า ฝั่งนี้ผักแป้นกุยช่ายเนาะจ้า มีทั้งพันธุ์ดอกพันธุ์ใบจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ก็บรรยากาศตอนเช้า 7 โมงเนาะจ้านี่ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วเด้อจ้า อยากให้เบิ่งบรรยากาศสดๆ ซื่อๆ ดอกจ้าพี่น้อง ก็เลยกดไลค์จัก 5 นาทีเนาะจ้า ผักชีนี่ก็ขายหลายเทื่อแล้วล่ะจ้า ได้หลายพันแล้วเนาะ ถอนไปย้อนไปจนว่าบางแล้วจ้านี่ เดี๋ยวสิพาไปลงไปในสระเด้อจ้า บัดนี้หม่องที่ล้างผัก นี่ก็ถอนไปจนว่าบางแล้วจ้านี่ มื้อนี้มีออเดอร์ 700 บาทเนาะจ้า นี่ อันนี้สลัดจ้า เดี๋ยวสิพาลงไปล้างผักชีจ้า อันนี้รอปลูกผักแป้นนะจ้าพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นป่าบักเขือจ้า ชึบ เดี๋ยวขอย่างไวๆ จักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง ส่วนนี่เนาะจ้า ตะกร้าผักชีมื้อกี้เอาลงมาล้างอยู่สระนี่เด้อจ้าพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นแปลงผักคือกันจ้า นี่เนาะจ้า บ้านอยู่ติดถนนเลยจ้าพี่น้อง ก็สิเสียงดังจักหน่อยเนาะจ้า ผักที่เอามาเมื่อกี้ก็มาล้างอยู่นี่จ้า สิให้เบิ่งเนาะจ้า ก่อนสิลงไปสวนจ้า นี่ล้างผักชี เก็บผักชีอยู่บ้านเนาะจ้า ล้างเรียบร้อยแล้วก็รอแม่ค้าเพิ่นมารับจ้า เช้าๆ จั่งซี้เนาะจ้า มัดละ 10 บาทเด้นี่จ้าพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสี่ท่านเด้อจ้า สิให้เบิ่งผักชีมัดละ 10 บาทเนาะจ้า ถอนกันอยู่สวนข้างบ้านนี่ล่ะจ้า บัดนี้ก็มัดละ 10 บาทเด้อนี่จ้า ถอนอยู่ข้างบ้านแล้วก็เอามาลงมาล้างอยู่สระ สระก็อยู่ข้างหน้าบ้าน อยู่ริมถนนนี่ล่ะจ้า นี่เป็นถนนเนาะจ้า อันนี้เราก็เฮ็ดบ่อไว้ บ่อน้อยๆ ไว้บ่อหนึ่งเนาะจ้า ให้เป็นบ่อธรรมชาติ เวลาเรารดผักก็ไดน้ำจากบ่อนี้จ้า นี่ได สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหกคนดูเด้อจ้า บรรยากาศสดๆ ตอนเช้าเลยจ้านี่ ประมาณ 8 โมงเนาะจ้า แม่ค้าเพิ่นก็จะออกมารับเอา ถอนเสร็จก็เอาใส่เข่งมาจ้า แล้วก็เอาลงมาล้างอยู่ข้างสระเนาะจ้า เข่งนี่ก็ 70 มัดเนาะจ้าพี่น้อง 700 บาท เบิ่งเปียงจ้า มัดบักใหญ่หนึ่ง ล้างเสร็จก็สิวางใส่ถุงจั่งซี้เนาะจ้า แล้วบัดนี้ก็สิเอาไปแพ็คเป็นถุงละ 10 มัดเนาะจ้า ถุงละ 100 สวัสดีทั้งเก้าคนดูจ้า มีคำถามมีหยังทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เด้อจ้า เดี๋ยวสิมาตอบทุกคำถามเลยจ้า ปลูกอยู่จังหวัดมหาสารคามจ้า บ่อน้อยน้อยเดะนี่จ้าพี่น้อง มีบัวนำเนาะจ้า บัวแดง ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นจ้า นี่ก็บัวแดงคือกันจ้า รอบๆ สระนี่ก็มีแต่ต้นไม้เด้อจ้า ต้นผัก ต้นกล้วยเนาะจ้า ข่าตะไคร้ 11 สวัสดี 11 คนดูจ้า มัดเป็นกำมาจากไอ้หนานผักพู้นเด้อจ้านี่ แล้วก็มาแกะยางออกเนาะจ้า แกะยางออกแล้วก็มาล้าง ล้างขี้ดินออกจากฮากมันเนาะจ้า ล้างเสร็จก็มัดคืนคือเก่าเนาะจ้า บัดนี้ก็รอให้มันสะเด็ดน้ำแล้ว ก็สิแพ็กใส่ถุงจ้าบัดนี้ โตใบมันนี่ ใบคาบมันนี่ เห็นบ่จ้าพี่น้อง ลอยไปนี่ปลาก็สิมารอกินเนาะจ้า พื้นที่น้อยๆ ก็ปลูกได้เด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นว่าสิปลูกได้แต่พื้นที่หลายๆ นี่ก็เป็นสวนครัวข้างบ้านเราเนาะจ้า เอิ้นว่าสวนครัวสร้างรายได้เนาะจ้าพี่น้อง ปลูกกินปลูกขายได้จ้า เราปลูกไว้ข้างบ้าน เวลาเราสิกินมันก็สะดวกสบายเนาะจ้า เหลือกินก็คือขาย แต่ว่าหมู่อยู่สวนอยู่นานั่นปลูกขายจ้า อันนี้เอาบรรยากาศสดๆ มาฝากเนาะจ้าพี่น้อง จักประมาณ 8 โมงแม่ค้ามันก็จะออกมาเอาผักแล้วจ้า มาเอาอยู่สวนนี่ล่ะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวไปล้างผักก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า